ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ควงคู่ครูชินจัง เข้าไปปฐมนิเทศวันแรกของมหาวิทยาลัยที่ตอนนี้ก็เริ่มเปิดเรียนแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันปฐมนิเทศวันแรกค่ะ แล้วก็ทำเอาบางคนเขิน ต้องบอกว่าใครเขินก่อนนั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็คุณครูชินจังค่ะ ที่ได้มีโอกาสนะคะ ขึ้นร้องเพลงแล้วก็พูดคุยกับนักศึกษาแล้วก็ทางด้านคณะอาจารย์นะคะ ทางด้านของมหาลัยเนาะก็ได้เชิญผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ครูชินจังค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็ได้มีสาวๆนักศึกษาน้องๆนะคะ กรี๊ดด้านหน้าเวที พร้อมกับลุกเต้นค่ะ เมื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ครูชินจังเนี่ยได้ร้องเพลงขึ้น โอ้โห พอเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ แฟนคลับ FC ที่อยู่ทางบ้านก็แทบแบบว่า โอ้โห อิจฉาเนาะอิจฉาแทนคนที่ได้อยู่หน้าเวทีละกัน เพราะว่าหล่อแพ็คคู่มากๆเลยสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ครูชินจังในวันนี้นะคะทำเอาสาวๆนะกรี๊ดสลบแน่นอนสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองนะคะ ถึงแม้ว่าผู้ใหญ่บ้านนะคะจะอายุ 24 แล้ว แต่ยังจบแค่ม.6 ก็เลยอยากที่จะศึกษาต่อ ซึ่งก็เป็นการชวนกันนะคะกับครูชินจัง บอกว่าอ่ะมันอยู่ใกล้บ้านสะดวกดีเราจะลงเรียนเลยไหมปุ๊บปั๊บก็ลงเรียนเลยค่ะ แล้วก็แถมได้ทุนนะคะจากทางด้านมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ทั้งสองท่านเลย ซึ่งครูชินจังเองนะคะ จบปริญญาตรีมาแล้ว1ใบ แต่ก็ในรอบนี้ที่เรียนก็คือจะเป็นปริญญาโทนะคะ ก็เรียกได้ว่าการเรียนเป็นสิ่งที่ดีทำให้มีพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ FC นะคะ ก็สนับสนุนเพิ่มค่ะ แล้วก็โตเกียวมิวสิกนะคะยังออกงานนะคะเดินสายในทุกๆวันค่ะ ซึ่งงานเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ก็ทำให้แฟนคลับ FC นะคะ ได้เข้าไปชมกันเยอะมากๆสำหรับอุดรธานี บ้านผือใช่ไหมอุดรธานีเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองนะคะ ก็ได้ปรับเปลี่ยนโชว์ใหม่ ซึ่งโชว์เมื่อคืนที่ผ่านมาไม่มีน้องยูริเนาะอ่ะไม่มีน้องยูริเพราะว่าทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ออกมาประกาศอยู่ว่าน้องยูริไม่ได้มาขึ้นคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็จะปรับเปลี่ยนการแสดงเปลี่ยนโชว์เปลี่ยนเพลงนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนเพลงในครั้งนี้เรียกได้ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลือกเพลงที่เพื่อชีวิตก็ได้นะเพื่อชีวิตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อันนี้เขาตั้งขึ้นมาเนาะบอกว่าเป็นเพลงเพื่อชีวิตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอ๊ะเราก็งงว่าเพลงเพื่อชีวิตยังไง แกจะร้องเพลงแนวสไตล์เพื่อชีวิตเหรอ แต่ที่จริงไม่ใช่ค่ะ เป็นของคุณพ่อชายเมืองสิงห์ใช่ไหมคะที่คุณพ่อชายก็ได้ร้องเพลงเมียพี่มีชู้ ซึ่งมันเป็นเหมือนกับเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านเนาะอันนี้ไม่พูดพูดดีกว่าอ่ะพูดเรื่องเพลงดีกว่า ซึ่งจะบอกเลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่นักร้องโดยตรง เป็นผู้บริหารค่ายเพลงก็จริง แต่ร้องเพลงนี้ออกมาเรารู้สึกได้ถึงว่ามันสนุก มัน joy มันดูเป็นธรรมชาติ มันดูแบบ มันต้องดูไปยิ้มไปอะค่ะ entertain ได้ดีนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นนะคะในเพลงนั้นด้วย ซึ่งแฟนคลับด้านหน้าเวทีก็กรี๊ดลั่นเลยค่ะสำหรับเพลงนี้แล้วก็กลายเป็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากค่ะในกลุ่มแฟนคลับว่าเพลงเพื่อชีวิตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือเพื่อชีวิตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จริงๆค่ะ
ร้องสามเพลงสี่เพลงกับบ่ได้พ่อบาท บัดถ้าเห็นผู้ชายถอดเสื้อกล้ามนี่จะว่าใส่เอาใส่เอา เขามันก็น่าน้อยใจอยู่เด้เพื่อก็เห็นใจอยู่เอาเพลงมาฝากพี่น้องเพลงกันเมียพี่มีชู้ เฮ้ย เปลี่ยนกำลังใจให้โตเกียวมิวสิกให้เด้อพี่เด้อ เมียพี่มีชู้ อ๋อฮะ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  เฮ้ยเพลงเนี่ย เมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้หรือเปล่า ติดตามครับเศร้าใจ ผู้หญิงผู้ยังมีทางกระไร ก็เปียกตาย บายบายสิ้นดี ก็เมียพี่มีชู้ คนรู้เสร็จ อยู่กันตั้งแต่9 ปี ลูกสองคนหน้าหมดอย่างนี้ แม่ยอดยายีแม่ผู้ดีตีนแดง ที่ทำสั่งที่ทำแช่เสือชอบแบบละดาราฝรั่งผู้ฟังไม่รู้ดูตาไม่ยอมรับหัวใจกันแข็ง หัวเดียวเสียรักไม่เป็นไรหัวดีกันไหนทำแหลกเพชรทำปากแดงแดง